สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นบทเพลงเต้ยโขงนะคะ ในสัปดาห์นี้จะเป็นวรรคที่สองแล้วนะคะที่เราจะได้เรียนกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการปฏิบัติกันเลยค่ะ ต่อมาเป็นเพลงเต้ยโขง วรรคที่สองนะคะ โน้ตบอกว่าซอนมีเลโดมีนะคะ ลากเสียงมียาว แปลว่าเราจะกรอวรรคนี้ที่เสียงมีนะคะ ให้เราใช้เริ่มต้นด้วยใช้มือขวาเคาะไปที่ซอนหนึ่งครั้ง มีนะคะ มีคู่สี่ก็คือมือขวาอยู่ E มือซ้ายอยู่ B นั่นเองนะคะซอน ต่อมาเรโดนะคะ ตีซ้าย ซ้าย กรอมี นะคะ เรโดมี ทั้งหมดจะเป็นซอนมี เลโดมี นะคะ ต่อมา ใช้หน้าที่ของมือขวาแล้วนะคะ เรซอน เคาะเรหนึ่งครั้ง เคาะซอนหนึ่งครั้ง กลับมากรอที่มี จะเป็นเรซอนมี แบบนี้นะคะ ทั้งหมดจะเป็นซอนมี เลโดมี เลซอนมี นะคะ สุดท้ายอีกหนึ่งวรรคก็คือเลโดลา นะคะ ใช้มือซ้ายตีเร ตีโด แล้วก็ลากลับมาที่คู่สี่มีกับลาเหมือนเดิมนะคะ มีกับลาก็คือมือซ้ายอยู่มี มือขวาอยู่ลาหรือ A นั่นเอง แล้วก็กรอนะคะ ทั้งหมดจะเป็นซอนมี เลโดมี เลซอนมี เลโดลา เอามาอีกหนึ่งรอบนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวรรคที่สองค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรเลงเพลงเต้ยโขงในวรรคที่สองหรือประโยคที่สองของเราในวันนี้นะคะ ครูอยากฝากให้เด็กๆทุกคนนะคะหมั่นฝึกซ้อมตั้งแต่ประโยคที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อด้วยประโยคที่สองยาวมาเลยนะคะ เพื่อให้เราเกิดทักษะแล้วก็ความแม่นยำในการบรรเลงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการนำเสนอคลิปการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ